สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกับแอมอีกแล้วนะคะ หลังจากที่หายหน้าหายตากันไปเป็นเดือนๆกันเลยทีเดียว คิดถึงกันบ้างไหมเอ่ยอ่ะวันนี้แอมกลับมาทำคลิปวิดีโอนะคะสำหรับสาวผิวแทนนะคะที่ต้องการลุคแซ่บๆนะคะ ถ้าเพื่อนๆนะคะ อยากรู้ว่าลุคนี้เนี่ยแต่งไง ไม่ยากแน่นอน เราไปเริ่มกันเลยค่ะ ค่ะมาเริ่มที่อย่างแรกนะคะ อย่างแรกเนี่ยแอมจะขอลงเป็น primer นะคะ primer ที่แอมใช้วันนี้ก็ของ Laura Mercier นะคะ แค่นี้นะคะ แต้มไปบริเวณที่เป็น T-zone ของใบหน้านะคะ หรือบริเวณที่รู้ว่า มันมากๆ เราก็แต้มไปเลย จะช่วยให้รองพื้นเนี่ยอยู่ติดทนนานมากขึ้นนะคะ หลังจากนั้นนะคะแอมจะเลือกใช้เป็นคอนซีลเลอร์ของ แมค นะคะ เอ็น ดับเบิลยู ยี่สิบห้า นะคะ ก็แต้มไปบริเวณ ใต้ตาของเรา หลังจากนั้นนะคะแอมจะเลือกใช้รองพื้นนะคะของ Chanel นะคะรุ่นนี้เลย เอ่อ เบอร์ที่แอมใช้จะเป็นเบอร์สี่สิบนะคะ เบอร์นี้จะเป็นสีที่เข้มกว่าสีหน้าแอมนะคะ เพราะวันนี้เราจะมาแต่งเป็นผิวแทนกัน <laughs> คอนซีลเลอร์นะคะของ Maybelline นะคะ แอมจะนำมาทำเป็นไฮไลท์นะจ๊ะ พอได้จมูกกันเรียบร้อยแล้วนะคะ แป้งที่แอมเลือกใช้วันนี้นะคะ ก็จะเป็นของ เบนไนนะคะ สีบานาน่านั่นเอง ที่เลือกใช้แป้งตัวนี้เนี่ย เพราะว่าแป้งเป็นสีเหลืองนะคะ เพราะฉะนั้นก็ จะเข้ากับคนผิวคล้ำ สำหรับตานะคะ วันนี้แอมเลือกใช้เป็นของ Nugget Palette นะคะ สีที่แอมเลือกใช้นะคะ Waterproof Liner นะคะของเหมยลินดานะคะ สีดำค่ะ Eyeliner นะคะของ Mistine นะคะ มาสคาร่าของ Mistine นะคะ รุ่น Big Eye ค่ะ ไลเนอร์นะคะของ Etude House ค่ะ สีขาว ค่ะหลังจากนั้นนะคะ เราก็จะมาใช้ แอมก็จะใช้นะคะ เอ็ม ที ไอ นะคะ มา contour จมูกนะคะ สีน้ำตาล หลังจากนั้นค่ะก็ใช้แปรงอันใหญ่นะคะ มา contour หน้านะคะ ให้ได้รูปมากขึ้นนะคะ และแอมก็จะมาใช้บรัชนะคะของชูอิมุระนะคะ ปัดไปบริเวณหน้าแก้มนะคะ ค่อนข้างจะสูงนิดนึงนะคะ ส่วนสีลิปนะคะที่แอมเลือกใช้ในวันนี้นะคะ แอมจะขอเริ่มที่สีอ่อนก่อนนะคะ เป็นสีคายได้เซ็กซี่นะคะ ซึ่งเพื่อนๆคงจะเคยเห็นกันแล้วนะจ๊ะ ก็จะได้สีประมาณนี้นะคะ ออกนูดๆส้มๆนิดๆนะคะ ต่อมานะคะก็จะมาใช้เป็น Russian Red นะคะของ แม็ก นะคะ ก็จะได้สีประมาณนี้นะคะ